แต่ก่อนจะไปชมวิดีโอนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะเปิ้ลใส่มันฝรั่งบดนะคะ นะบดให้เนียนหรือเอาไปปั่นก็ได้นะคะ นะใส่ลงในอ่างผสมค่ะ จากนั้นนะคะตามด้วยนมค่ะ นมรสจืดนะคะ เย็นๆเปิ้ลใช้จากตู้เย็นเลยนะคะ ไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ ไข่ไก่ตุรกีเปลือกสีขาวนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ เมื่อน้ำตาลทรายละลายแล้วนะคะเปิ้ลใส่ยีสต์ค่ะหนึ่งช้อนชา คนให้ยีสต์กระจายตัวค่ะ เมื่อยีสต์กระจายตัวดีแล้วนะคะ ใส่แป้งทำขนมปังค่ะ นวดจนหมดผงแป้งนะคะ ดูเหมือนแห้งแต่ไม่แห้งมากนะคะ แฉะอยู่นะคะ แต่ว่านวดง่ายค่ะ เมื่อหมดผงแป้งดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะใส่เนยนะคะ หลังจากใส่เนยนะคะ แป้งจะแฉะขึ้นเป็นเรื่องปกตินะคะ นวดให้เนยซึมเข้าไปในแป้งนะคะ นะ นวดอย่างน้อยแป้งจะต้องเนียนดีนะคะ ไม่ฟิล์มไม่เป็นไร แต่แป้งจะต้องเนียนดีนะคะ นะ ใช้เวลานวดอยู่ที่ประมาณ สิบ นาทีขึ้นไปนะคะ โดยประมาณนะคะ นะ นวดเครื่องได้ นวดหม้อหมี่ได้นะคะ เครื่องทำขนมปังก็นวดได้นะคะ นวดจนฟิล์มได้เลยค่ะ มันนวดจนเขาเนียนนะคะ แป้งแฉะอยู่นะคะ จากที่เห็นว่าตอนแรกอะไม่ค่อยแฉะ แต่นวดไปสักพักแล้วเขาก็แฉะอยู่นะคะมันดูว่าโดเนียนแล้วนะคะ ใช้ได้แล้ว นะคะ เดี๋ยวจะพักแป้งเลยเนี่ย แฉะติดอยู่ เปิ้ลทาน้ำมันที่มือนะคะ เล็กน้อยก่อนจากแป้ง เพื่อแป้งจะได้ไม่ติดมือมากนะคะ เปิ้ลใส่น้ำมันพืชนะคะ เล็กน้อยที่อ่างผสม นิดเดียวนะคะ ไม่เยอะแค่กันติดนะคะ ลูบให้ทั่วค่ะ จากนั้นนะคะ เนี่ยจะเห็นว่าแป้งแฉะติดมือนะ ลูบให้เป็นก้อนค่ะ พักแป้งนะคะ ให้ขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะ ระยะเวลาพักแป้งของแต่ละบ้านอาจจะไม่เท่ากันนะคะ ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องนะคะ ดูให้ขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะ ใช้ได้ค่ะ พักแป้งค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ โรยแป้งนวลบางๆนะคะ กันติด เอาแป้งออกจากโถนะคะ กดไล่ลมนะคะ เดี๋ยวเราจะชั่งแป้งนะคะ แบ่งเป็นเก้าชิ้นนะคะ ชิ้นละประมาณหกสิบกรัมนะคะ เก้าชิ้น เราจะครึ่งกลมวางพักเอาไว้นะคะโอเค มันครึ่งกลมหมดแล้วนะคะ ทั้งเก้าก้อนนะคะ จากนั้นนะคะเราจะคลุมผ้านะคะ พักเอาไว้ให้กลูเตนคลายตัวนะคะ สักยี่สิบห้านาทีค่ะ พักแป้งค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาขึ้นรูปกันเลยนะคะ เปิ้ลจะรีดแป้งทีละหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็ค่อยทยอยขึ้นรูปนะคะอ่ะแป้งเนี่ยยังหด แสดงว่ายังพักแป้งไม่พอนะคะ จริงๆ ถ้าของใครหดมากก็พักเพิ่มสักห้านาทีได้นะคะ โอเค รีดประมาณหนึ่งคืบนะคะ หนึ่งคืบกับด้านค่ะ ทำบางๆเอาไว้นะคะ ม้วน จะได้แบบนี้นะคะ วางพักเรียงเอาไว้นะคะ วันนี้นะคะ เปิ้ลใช้พิมพ์สี่เหลี่ยมนะคะ อ่า ยี่สิบคูณยี่สิบเซนนะคะโรยแป้งกันติดเล็กน้อย หยิบชิ้นแรกมานะคะ คลึงค่ะ คลึงให้ยาวประมาณสักสองคืบ นี่นะคะ สองคืบ จากนั้นขมวดปมค่ะแบบนี้ แล้วเอาตรงนี้นะคะ ตรงปลายเนี่ย ติดกันให้สนิทนะคะ จะได้แบบนี่นะคะ จากนั้นวางเรียงลงในพิมพ์เลยค่ะ ได้ทั้งหมดเก้าชิ้นแล้วนะคะ จากนั้นนะเดี๋ยวเราพักให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะ ตอนนี้นะคะขนมปังขึ้นดีแล้วนะคะ ก่อนอบเปิ้ลจะทาด้วยนมด้านบนนะคะ เมื่อทานมเสร็จแล้วนะคะนำเข้าอบได้เลยค่ะ อบสุกออกมาแล้วนะคะ สีสวยน่าทานมากเปิ้ลจะทาเนยละลายด้านบนนะคะ แต่ลายหายหมดเลยเขาฟูเยอะมากนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะยกออกจากพิมพ์เลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ วันนี้เปิ้ลลาไปก่อนกับขนมปังมันฝรั่งนะคะ สวัสดีค่ะ